โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก็มาอยู่กับผม WindSonicz หลังจากที่ผมได้ห่างหายจากคอนเทนต์การเล่าเรื่องประวัติของการ์ดเกม Yu-Gi-Oh! ไปนานแสนนานเนี่ย ผมก็กะว่าจะเอาคอนเทนต์นี้เนี่ยกลับมาเป็นคอนเทนต์หลักในการทำช่องของผมด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็อยู่กับการเล่าประวัติของการ์ดสามเทพมายาใบสุดท้ายที่ผมได้ทำค้างไว้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือมังกรปีกเทพรานั่นเอง มังกรปีกเทพราหรือ The Winged Dragon of Ra ถูกรู้จักในอีกชื่อหนึ่งก็คือเทพแห่งดวงอาทิตย์ ราได้ปรากฏตัวออกมาในอนิเมะซีรีส์ของการ์ดเกมยูกิโอ นอกจากโอซิริสและโอเบลิสแล้ว ราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการ์ดเทพที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดในสามเทพอียิปต์ ต่อไปเราไปดูรูปร่างของรากันนะครับว่าเจ้าตัวราในอนิเมะซีรีส์ยูกิโอเนี่ยมีรูปร่างเป็นยังไง ราเนี่ยเป็นมังกรสีทองตัวใหญ่ยักษ์ที่ถูกห่อหุ้มด้วยโลหะสีทอง มีลักษณะคล้ายๆกับนก ตรงศีรษะและคอจะมีรูปแกะสลัก เพื่อแสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้ล่าเหยื่อ ตรงส่วนโค้งทรงวงกลมตรงไหล่จะเป็นจุดที่ใช้ Blaze Cannon หรือท่าโจมตีของรานั่นเอง โดยจะชาร์จและส่งพลังจากส่วนนี้เป็นกระแสไปยังส่วนหัว แล้วจึงค่อยสะสมพลังไว้ตรงปาก เพื่อที่จะปล่อยพลังโจมตีอันร้ายแรงออกมาใส่ศัตรู ผู้ครอบครองการ์ดรา มาลิก อิสตัน คือผู้ครอบครองการ์ดรา เป็นทายาทจากตระกูลผู้เฝ้าสุสานฟาโรห์และยังเป็นหัวหน้าของกลุ่ม Rare Hunter อีกด้วย แต่ว่าในภายหลังการ์ดราเนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนผู้ครอบครองไป ในรอบชิงชนะเลิศการ duel ของการแข่งขันศึก Battle City มุโตยูกิได้เอาชนะมาริก อิสตัน และได้การ์ดราไปครอบครองแทน
นี่คงจะเป็นทางเดียวที่ฉันจะชดใช้บาปที่ก่อขึ้นมา เพื่อให้เป็นก้าวหนึ่งสู่แสงสว่างที่คอยอยู่เบื้องหน้า ขอยอมแพ้ ยอมรับความพ่ายแพ้โดยทำให้พลังชีวิตเป็นศูนย์เหรอ จงหายไปซะ ความมืดภายในตัวฉัน ได้พ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แล้ว องค์ฟาโรห์ ยูกิ นี่การ์ดเทพ มังกรปีกเทพเหรอ
ต่อไปเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเอฟเฟกต์ของ The Winged Dragon of Ra ที่เป็นการ์ดจริงและการ์ดในอนิเมะกันดีกว่านะครับว่ามันจะแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เริ่มจากในส่วนของเอฟเฟกต์การ์ดจริงกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบและเอฟเฟกต์การ์ดของการ์ด The Winged Dragon of Ra ในแบบการ์ดจริงนั่นเองนะครับผม โดยการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นการ์ด Monster Effect นะครับ เผ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือว่าธาตุเทพเจ้านั่นเอง ระดับของการ์ดใบนี้เนี่ยจะอยู่ที่เลเวลสิบ พลังโจมตีและพลังป้องกันเป็นรูปหมาย question mark หรือก็คือยังไม่ทราบในเวลานี้นั่นเอง เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้ จะต้องถูกอัญเชิญแบบปกติโดยใช้มอนสเตอร์สามตัวเป็นเครื่องสังเวย และการ์ดใบนี้เนี่ยไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติในสภาพคว่ำหน้าได้ การอัญเชิญปกติของการ์ดใบนี้เนี่ยไม่สามารถถูกยกเลิกได้ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติได้สำเร็จ ในขณะนั้นเนี่ยเอฟเฟกต์และการ์ดใบอื่นจะไม่สามารถถูกสั่งใช้งานได้ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติได้สำเร็จ เราจะสามารถจ่าย life point ของเราจนเหลือ หนึ่งร้อย point และการ์ดใบนี้เนี่ยจะได้รับพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นตาม life point ที่เราเสียไป เราสามารถจ่าย life point จำนวน หนึ่งพัน หลังจากนั้นเล็งเป้าใส่ monster หนึ่งตัวที่อยู่บน field และทำลายการ์ดใบนั้นได้เลย นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ของราในรูปแบบของการ์ดจริงนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็ไปดูเอฟเฟกต์ของการ์ด The Winged Dragon of Ra ในแบบอนิเมะกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์ราในแบบอนิเมะเนี่ยมีแหล่งที่มาหลายที่มากเลยครับ แต่ว่าแต่ละที่เนี่ยเอฟเฟกต์เขียนไม่เหมือนกันเลยสักที่ครับผม ผมก็เลยไปแกะเอฟเฟกต์ของมังกรปีกเทพราจากในอนิเมะยูกิโอมานะครับผม แล้วก็ไปดูกันเลยว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดราในอนิเมะเนี่ยจะมีอะไรแบบไหนบ้าง รูปแบบของการ์ดราในแบบอนิเมะและการ์ดจริงเนี่ยทั้งรูปแบบชนิดเผ่าธาตุระดับเลเวลพลังโจมตีและพลังป้องกันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยครับผม เพราะฉะนั้นผมคงไม่ต้องพูดถึงในส่วนนี้เยอะมากเนาะ เราไปรับฟังเอฟเฟกต์ของการ์ดราในแบบอนิเมะกันดีกว่าครับผม ถ้าเราจะอัญเชิญราแบบปกติ เราจะต้องใช้ monster สามตัวเป็นเครื่องบูชายัญ ราจะไม่รับผลจากการ์ดกับดัก และการ์ดเวทมนต์เนี่ยจะมีผลกับราเพียง turn เดียวเท่านั้น ราที่ถูกอัญเชิญแบบปกติออกมา จะมีพลังโจมตีและพลังป้องกันเป็นไปตามผลรวมของพลังโจมตีและพลังป้องกันของ monster ที่ถูกใช้ในการสังเวยเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ เราสามารถจ่าย life point จนเหลือหนึ่งแล้วรวมร่างเข้ากับรา หลังจากนั้นราเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นตาม life point ที่เราเสียไป หลังจากนั้นราของเราเนี่ยจะสามารถโจมตีใส่ monster ได้ทุกตัว และหลังจากที่โจมตีใส่ monster ทุกตัวแล้วยังสามารถโจมตีโดยตรงใส่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย ถ้าเรารวมร่างเข้ากับราอยู่ เราสามารถใช้การ์ด Defusion หรือชื่อภาษาไทยก็คือคลายฟิวชั่นเพื่อแยกราออกจากร่างของรา เปลี่ยนให้พลังโจมตีของรากลายเป็นศูนย์ และหลังจากนั้นเราจะได้รับ life point เพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีที่ราเสียไป จ่าย life point หนึ่งพัน เพื่อเปลี่ยนให้ราเข้าสู่โหมด God Phoenix และทำลาย monster ทั้งหมดที่อยู่บน field ของผู้เล่นอีกฝ่าย สังเวย monster ตัวอื่นที่อยู่บน field ของเรา แล้วการ์ดราของเราเนี่ยจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของ monster ที่ถูกใช้ในการสังเวยด้วยเอฟเฟกต์นี้ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ในอนิเมะของราแบบคร่าวๆที่ผมแกะออกมาจาก Yu-Gi-Oh! Duel Monster ภาค Battle City กับภาค Uncharted นะครับ ในปัจจุบันณตอนนี้นะครับการ์ดราเนี่ยจะมีอยู่สาม artwork ดังนี้ และนอกจากนี้นะครับยังมีการ์ดราในรูปแบบอื่นๆ ถูกทำออกมาเป็นการ์ดจริงด้วยนะครับ The Winged Dragon of Ra Spear Mode การ์ดใบนี้เป็นรูปแบบของราที่ยังไม่ถูกฟักตัวออกมา ซึ่งการ์ดราในรูปร่างนี้เนี่ยเป็นการ์ดราในตอนที่คุจกุไมได้แย่งชิงการควบคุมการ์ดราไปจากมาลิกนะครับ เอฟเฟกต์แบบการ์ดจริงของการ์ดใบนี้ก็คือ การ์ดใบนี้เนี่ยไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้ จะต้องใช้ monster บน field สามตัวเป็นวัตถุดิบในการสังเวยเพื่ออัญเชิญปกติการ์ดใบนี้ลงมานะครับ มันจะดีตรงที่ monster ที่ใช้ในการสังเวยการ์ดใบนี้เนี่ยจะเป็น monster ของฝ่ายไหนก็ได้นั่นเอง หลังจากนั้นในช่วงจบ End Phase ครั้งหน้า การ์ดใบนี้ก็จะกลับไปอยู่บน field ของเจ้าของเดิม การ์ดนี้เนี่ยไม่สามารถโจมตีหรือว่าถูกเล็งเป็นเป้าโจมตีได้ เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ของเรา เพื่ออัญเชิญแบบพิเศษมังกรปีกเทพราจากบนมือหรือใน deck ของเรา โดยไม่ต้องสนเงื่อนไขในการอัญเชิญของการ์ดใบนั้น พลังโจมตีและพลังป้องกันของมังกรปีกเทพราที่ถูกอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกต์นี้จะกลายเป็น สี่พัน โดยรวมเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เนี่ยถือว่าดีนะครับ นอกจากจะเอาไปเล่นกับการ์ดราได้แล้วเนี่ย เมื่อก่อนยังถูกเอาไปใส่ใน deck บาง deck อีกด้วยนะครับ เอาไว้มาสังเวย monster บน field ของอีกฝ่ายนั่นเอง The Winged Dragon of Ra Immortal Phoenix การ์ดใบนี้เป็นรูปแบบของราตอนเข้าสู่โหมด God Phoenix นั่นเอง การ์ดราในร่างนี้โผล่ออกมาครั้งแรกตอนที่มาริกทำการ duel ปะทะกับโจโนอุจิ เอฟเฟกต์แบบการ์ดจริงของการ์ดใบนี้ก็คือ การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบปกติหรือเซตคว่ำได้ จะต้องถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของตัวเอง ถ้าการ์ด The Winged Dragon of Ra ที่อยู่บน field ถูกส่งลงสุสาน ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน เราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ได้เลย การ์ดและเอฟเฟกต์ไม่สามารถตอบโต้การสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ได้ และการ์ดใบนี้จะไม่รับผลเอฟเฟกต์การ์ดใบอื่น เราสามารถจ่าย life point จำนวน หนึ่งพัน เพื่อส่ง monster หนึ่งตัวที่อยู่บน field ลงสุสานได้เลย turn ละหนึ่งครั้งในช่วง End Phase ให้ส่งการ์ดใบนี้ลงสุสาน หลังจากนั้นให้เราอัญเชิญแบบพิเศษ The Winged Dragon of Ra Spear Mode หรือว่าราร่างไข่นั่นเอง จากบนมือ deck หรือว่าสุสาน ลงมาบน field ได้หนึ่งตัว โดยไม่ต้องสนเงื่อนไขในการอัญเชิญ การอัญเชิญราครั้งแรกของมาริก เป็นการท่องบทสวดของมาริก เพื่อแย่งชิงการควบคุมการ์ดราแบบ Spear Mode มาจากคุจกุไม และเปลี่ยนให้ราเนี่ยกลายเป็นร่างตัวเต็ม
ราที่เป็นทรงกลมกำลังเปลี่ยนรูปร่าง เพื่อชัยชนะของข้าจงขยับตัวมังกรปีกเทพรา นี่แหละคือมังกรปีกเทพรา นั่นน่ะเหรอ มังกรปีกเทพรา
การ์ดราเนี่ยนอกจากจะปรากฏตัวใน Yu-Gi-Oh! Duel Monster แล้ว ก็ยังไปปรากฏตัวใน Yu-Gi-Oh! ภาคอื่นอีกด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Yu-Gi-Oh! จี เอ็กซ์ Season สอง ภาค Genex Tournament ตอนที่ แปดสิบห้า เรื่องย่อของตอนนี้เนี่ยก็คือการ์ดราของจริงเนี่ยไม่ได้อยู่บนโลกนี้อีกต่อไปแล้ว จะเหลือเพียงก็แต่ Copy Card ที่บริษัท Industrial Illusion ที่มีเปกัสซัส เจ คอฟอร์ดเป็นเจ้าของบริษัท ใช้ Copy Card ใบนั้นในการค้นคว้าหาข้อมูล แต่ทว่า Main Designer ของบริษัทได้ขโมยการ์ดราใบนั้นออกมา แล้วก็มาปะปนอยู่กับการแข่งขัน Genex ที่จัดขึ้นใน Duel Academia ที่พวกจูไดอยู่ ประธานเปกัสซัสและฮายาโตะที่ทำงานอยู่ในบริษัทนั้น จึงได้มาที่ Duel Academia เพื่อบอกให้ผอ.ซาเมจิมะได้รับรู้ หลังจากนั้นก็ได้พบกับจูไดเข้า จึงพากันออกตามหา Main Designer คนนั้น และท้า duel เพื่อที่เอาการ์ดราใบนั้นกลับคืนมา
วิญญาณเทพที่หลับไหล จงฟื้นคืนชีพขึ้นมาเดี๋ยวนี้ จงออกมา มังกรปีกเทพรา
อ๋อ เอ่อนี่นี่นะเหรอ มังกรปีกเทพรา
การ์ดมังกรปีกเทพรา คาดว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากเทพรา ที่เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ของอียิปต์ ลักษณะเด่นของเทพราก็คือ ศีรษะเป็นเหยี่ยว มีสัญลักษณ์รูปดวงอาทิตย์อยู่เหนือศีรษะ ความหมายของเทพราก็คือ เทพแห่งความเป็นอมตะ เทพเจ้าราหรือเร ถือเป็นสุริยเทพ หรือเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ เป็นเทพสูงสุดอียิปต์ อียิปต์โบราณเชื่อว่าฟาโรห์ผู้ครอบครองอาณาจักรเป็นโอรสแห่งสุริยเทพที่ถูกส่งลงมาปกครองโลกมนุษย์ เทพเจ้าราเป็นตัวแทนแห่งการฟื้นคืนชีพ เสมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นใหม่ในทุกเช้าของชีวิตบนโลกมนุษย์ โอเค ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับประวัติของมังกรปีกเทพรา หวังว่าทุกคนจะสนุกและได้รับความรู้กันนะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบใจนะครับผมอยากฝากให้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม
Infinite power.